นนท์ แม่เล่นด้วย แม่ขอเล่นด้วยหน่อย <laughs> แม่ขอเล่นด้วยหน่อย แม่ขอนั่งด้วย ขยับไป ขยับไปอีกแม่เล่นด้วย แม่เล่นด้วย <laughs> แม่เล่นด้วยหน่อย พี่นนท์แม่เล่นด้วย แม่เล่นด้วย แม่เล่นด้วยคนนะ ขอเล่นหน่อย <laughs> อุ้ย น้อง โอ้โห เดี๋ยวแม่ประกอบให้ใหม่ โอ้ น้องเลี้ยงตัวอะไรมั่งลูกน้องทำอะไรพังเมื่อกี้ฮะ บูจิคอบ พี่นนท์พี่นนท์ทำอะไรพังลูก ทำไมผีเสื้อน้องห้อยหัวลงมางั้นนะลูก มามี่ขอเล่นด้วยนะ ตุ๊กแกน้องอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงตุ๊กแกน้องชอบอยู่ฝั่งนี้ อ๋อ เดี๋ยวมามี่ประกอบอันนี้ให้ใหม่ โอ้ พ่อโกพ่อโกขันน็อตไม่แน่นใช่ไหม อ่ะ ได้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  โอ้โหโอ้โห มันสนุกจริงๆนะมามี มันต้องใส่น็อตตรงเนี้ย ว้าย <laughs> มามี มามีไปเก็บมาเดี๋ยวนี้นะ มันหมุนได้นะลูกเก้าอี้มันหมุนได้ เอาไปให้พี่คิดเล่นด้วยไหม นี่นี่นี่มันมีมีมีนี่ห้อยอยู่ตุ๊กแก ตุ๊กแกกะตุ๊กแกกะนกนกนกห้อยอยู่ข้างบน เออหิวนมไหมยัง หิวนมไหม หิวนมไหม ฮะ ยังไม่หิวนมเหรอหิวนมโอ้โห หิวนมไหม หิวนมไหม โอ้ อย่าทำเสียงดัง อย่าทำเสียงดังย่านอนอยู่ ย่านอนอยู่อย่าเปิดเพลงเสียงดังดิ ฮะ ฮะ ย่านอนอยู่ มัน ถ้าน้องดิ้นมันก็จะมีเสียงเพลง ถ้าน้องอยู่เฉยๆมันก็จะไม่มีเสียงเพลง โอเค อะไร โอ้โห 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 เปลี่ยนเพลงให้แม่หน่อย หมุนหมุนสวิตช์เปลี่ยนเพลง ฮะเปลี่ยนเพลงให้แม่หน่อย ฮะ เดี๋ยวไปอาบน้ำแม่จะพาไปเซ็นทรัล แม่จะพาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ ฮะ โอเค การซื้อชุดว่ายน้ำไง เพราะเดือนหน้าน้องต้องไปว่ายน้ำอ่ะลูก อืม โอ้โห มีความตั้งใจ น้องเลี้ยงตัวอะไรมั่ง เลี้ยงจิ้งจอก ฮะเลี้ยงจีจี้ขอกเหรอ จีจี้ขอกโอ้โห ว้าว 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 มันมีไปเก็บของเล่นให้ก่อนนะเดี๋ยวมันมีประกอบให้ใหม่ใส่น็อตด้วยนะ เดี๋ยวเราไปซื้อของให้ตา ตาฝากซื้อของ อะโอเค โอเค ไปเป็นเพื่อนแบบนี้หน่อยนะ โอเค ฮะ โอ้ วันนี้อายุเท่าไหร่ สามเดือน ยี่สิบห้าวัน เหรอ อีกห้าวันวันเกิดหนูเหรอ วันเกิดครบรอบสี่เดือนใช่ไหม โอ้